สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้เรามาพูดคุยมาเรียนรู้กันต่อนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมในการลงสมัครรับเลือกตั้ง ทั้งในส่วนของเทศบาลและอบต.กันนะครับ ในคลิปนี้คุณผู้ชม ผมได้นำเอาในเรื่องของที่มีคุณผู้ชม บางท่านเนี่ยสอบถามเข้ามาว่าจะลงสมัครรับเลือกตั้งนายก อบต.เทศบาลหรือสมาชิกก็ตามเนี่ย จะจัดงานพิธีต่างๆนะครับ เช่น งานศพ งานอุปสมบท เช่นเป็นอุปสมบทบุตรของตนเอง หรืองานมงคลสมรสของบุตรเป็นต้นเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการได้หรือไม่ จะไปผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่นะครับคุณผู้ชม คำตอบสั้นๆก่อนนะครับ สามารถกระทำได้เนื่องจากเป็นการ จัดงานตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับ แต่จะต้องไม่มีการกระทำการใดๆที่เป็นการฝ่าฝืนมาตรา หกสิบห้า และมาตรา หกสิบเก้า นะ เพราะนั้นนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมสนใจในเนื้อหารายละเอียดเดี๋ยวเราลองไปดูในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ แต่สรุปสั้นๆว่าสามารถกระทำได้นะครับอ่ะทีนี้เรามา ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเทศบาลเนี่ยเขาจะครบวาระในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม หกแปด นะครับ โดยเขา จะมีการกำหนดให้มีการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่ะตรงนี้เขากำหนดมาแล้วนะครับ ส่วนอบต.เนี่ยจะครบวาระในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะนั้นอ่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ก็คือกรณีการจัดงานต่างๆนะครับ งานศพ มีบุคคลในครอบครัวเสียชีวิต สามารถจัดได้ครับ เป็นประเพณีขนบธรรมเนียมประเพณี บวชลูก งานมงคลสมรสของลูกของบุตรของเราสามารถทำได้นะครับ ทีนี้ ต้องไม่ไป กระทำการที่เป็นการฝ่าฝืนตามมาตรา หกสิบห้า และมาตรา หกสิบเก้า มาทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาตรา หกสิบห้า ของพรบเลือกตั้งท้องถิ่นก็คือห้ามมิให้ผู้สมัครกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใด เช่น วงเล็บหนึ่ง จัดทำให้เสนอให้สัญญาว่าจะให้หรือจัดเตรียมเพื่อจะให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้แก่ผู้ใด สอง ให้เสนอให้สัญญาว่าจะให้เงินทรัพย์สินประโยชน์อื่นใดไม่ว่าจะโดยตรงโดยอ้อมกับชุมชนสมาคมมูลนิธิวัดศาสนสถานอื่นสสถานศึกษาสถานสงเคราะห์สถาบันอื่นใด สาม ทำการโฆษณาหาเสียงด้วยการจัดให้มีมหรสพหรือรื่นเริงต่างๆ สี่ เลี้ยงหรือรับจะจัดเลี้ยงผู้ใด ห้า หลอกลวงบังคับขู่เข็นใช้อิทธิพลคุกคามใส่ร้ายด้วยความเท็จจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครใดอ่าอันนี้ทำไม่ได้นะครับ มาตรา หกสิบเก้า ก็คือห้ามมิให้เจ้าหน้าที่ของรัฐใช้ตำแหน่งหน้าที่กระทำการใดๆอันเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่ผู้สมัคร เว้นแต่เป็นการกระทำตามหน้าที่และอำนาจนะครับอันนี้ อ่าแล้วก็มาตรา ยี่สิบสาม นะครับก็ยังห้ามอีกนะครับในข้อ ยี่สิบสาม ของระเบียบการหาเสียงเนี่ย วงเล็บ ห้า นะครับห้ามผู้สมัครหาเสียงเลือกตั้ง ช่วยเหลือเงินทรัพย์สินประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้ให้แก่ผู้ใดตามปกติประเพณีต่างๆนะครับเพราะนั้นสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าจัดงานประเพณี ต่างๆงานศพงานบวชงานแต่งสามารถจัดได้เนื่องจากเป็นการจัดงานตามขนบประเพณีแต่ต้องไม่มีการกระทำใดๆที่เป็นการฝ่าฝืนมาตรา หกสิบห้า มาตรา หกสิบเก้า นะครับ